สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามองว่าตลาดน่าจะเริ่มแกว่งตัวอยู่ในกรอบมากขึ้นนะคะ หลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเผชิญแรงกดดันทางด้านการเมืองค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ เส้นเด็กเราก็ค่อนข้างวิ่งสวนทางตลาดในภูมิภาคมาหลายวันนะคะ วันนี้เนี่ยน่าจะเริ่มทรงตัวอยู่ในกรอบ แต่ว่ากรอบหลักที่เป็นทางลงยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรามองว่าประเด็นทางด้านการเมืองภายในน่าจะยังคงเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดทิศทางตลาดในระยะสั้นตรงนี้นะคะ ซึ่งพัฒนาการของการชุมนุมเป็นอะไรที่ต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ยถือว่ามีพัฒนาการในทางบวกเล็กน้อยนะคะ เข้ามาเพราะว่า ทางมีเรื่องของศาลอุทธรณ์นะคะ มีการตัดสินให้ประกันตัวนะคะสำหรับตัวแกนนำและก็แนวร่วมในกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่ถูกจับไปในชุดแรกนะคะจำนวน สิบเก้า รายนะคะได้รับการปล่อยตัวออกมานะคะ ตรงนี้ถือว่าลดแรงกดดัน จากการชุมนุมเนี่ยได้บางส่วน แต่คิดว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องของ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนข้อเรียกร้องแรกๆนะคะ เพราะว่าข้อเรียกร้องท้ายๆก็คือในเรื่องของของการปล่อยตัวแกนนำได้รับการตอบสนองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องจับตาดูพัฒนาการต่อไปนะคะสำหรับการชุมนุมที่มี การส่อแววที่น่าจะมีการยืดเยื้อเพราะด้วยตัวลักษณะของการชุมนุมที่คอคนได้ ในจำนวนมากนะคะแล้วก็กระจายไปอยู่ในหลายพื้นที่แล้วก็ออกไปอยู่นอกเขตกรุงเทพด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ายังคงเป็นปัจจัยหลักที่จะกดดันครอบงำอยู่นะคะสำหรับภาพการเมืองภายในที่ต้องติดตามซึ่งในวันนี้เนี่ยในส่วนของในสภาเองเนี่ยก็คงต้องติดตามการเคลื่อนไหวนะคะครม.ที่มีการประชุมต้องลองดูว่าจะมีการเสนอเรื่องของการเปิด สภาประชุมวิสามัญได้หรือไม่นะคะ ในส่วนของประเด็นอื่นนะคะภายในประเทศนะคะที่ดูน่าสนใจนะคะก็อย่างเช่นในเรื่องของธปท.นะคะที่มีการเปิดทางในการช่วยเหลือลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะคะหลังจากที่ ตัวโครงการในการพักชำระหนี้เนี่ยครบอายุไปนะคะในช่วง ตุลาคมนะคะแต่ว่าก็คิดว่า ทางธปท.เนี่ยก็เปิดทางให้ตัวสถาบันการเงินเนี่ยให้มีการคงสถานะการจัดชั้นลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ที่จะเข้าร่วมที่เข้าร่วมในโครงการพักชำระหนี้เอาไว้ก่อนได้นะคะเพื่อเปิดทางให้มีการเจรจานะคะในจนถึงช่วงสิ้นปีนะคะก็คือ ให้ให้มีการเจรจาในเรื่องของการผ่อนชำระหนี้นะคะหรือว่าจ่ายในส่วนไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะคือถ้าไม่ได้เนี่ยเขาก็จะยังไม่รวมลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานะการจัดชั้นหนี้ให้ไปเป็น เอ็น พี แอล หรือว่าเป็นหนี้เสียในท้ายที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าครบกำหนดในช่วงสิ้นปีแล้วเนี่ยยังไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยเขาก็ให้ธนาคารเนี่ยมีการมีความสามารถในการพิจารณานะคะว่าจะยืดอายุต่ออายุพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าแต่เป็นการเฉพาะรายนะคะได้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหกสี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นความผ่อนความพยายามในการผ่อนปลนนะคะเกณฑ์นะคะให้ให้กับทางลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่มีการเผชิญกับปัญหาหนักมากที่สุดนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ วันนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยในกลุ่มธนาคารเนี่ยยังมีหลายส่วนที่ต้องติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประกอบการนะคะไตรมาสที่สามนะคะที่จะทยอยประกาศนะคะในช่วงนี้นะคะวันนี้ก็จับตา เอส ซี บี เค ที บี แล้วก็ตัว ที เอ็ม บี นะคะที่จะมีการประกาศงบนะคะแล้วก็ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็คิดว่าในเรื่องของผล Stress Test นะคะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทุกคนจับตามองสำหรับกลุ่มนี้นะคะเพราะฉะนั้น Sector Bank ก็น่าสนใจในการจับตานะคะ ในส่วนของต่างประเทศบ้างนะคะคิดว่าทุกคนก็มองในจุดเดียวกันนะคะก็คือในเรื่องของมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะของทางสหรัฐอเมริกานะคะก็ยังมีลุ้นอยู่นะคะเปโลซี่บอกว่ายังมีความหวังอยู่สำหรับการพูดคุยเจรจากับทางมนูชินนะคะที่ยังคงมีเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะพยายามผลักดันตัวมาตรการตรงนี้เนี่ยให้ออกมาก่อนเลือกตั้งในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ให้ได้นะคะก็ ต้องรอดูความคืบหน้านะคะในการเจรจาต่อไปในวันนี้นะคะส่วนในวันพุธนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะก็ติดตามการโหวตของสวของสหรัฐนะคะบนมาตรการชุดเล็กนะคะก็คือมูลค่า ห้าแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะออกมาก่อนนะคะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยทั้งหมดนะคะที่ค่อนข้างที่จะแวดล้อมตลาดนะคะก็มีลุ้นบ้างสำหรับปัจจัยข้างนอกนะคะส่วนข้างในของเราเนี่ยการเมืองผ่อนคลายลงเล็กน้อยแต่คิดว่าไม่ใช่จุดสิ้นสุดของปัญหานะคะคิดว่าน่าจะมีความยืดเยื้อนะคะเพราะฉะนั้นดีตัวก็ไม่น่าไปได้ไกลนะคะโดยรวมน่าจะเป็นการแกว่งอยู่ในกรอบและความเสี่ยงทางลงยังคงครอบงำอยู่นะคะหุ้นเด่นประจำวันนะคะวันนี้เราเลือกมาสองตัวนะคะเป็นการ short หนึ่งตัวก็คือตัว เอ โอ ที นะคะแล้วก็ long หนึ่งตัวก็คือตัว ซี พี เอฟ นะคะสำหรับตัว short นะคะ เอ โอ ที เนี่ยเรามองเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบทางด้านการเมืองเนี่ยมีผลกระทบนะคะต่อเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามานะคะถึงแม้วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่เราจะได้เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะจากทางจีนเนี่ยเข้ามานะคะเป็นล็อตแรกนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทางด้านการเมืองที่ดูไม่ค่อยเอื้อนะคะก็ยังคงต้องคาดหวังในล็อตต่อๆไปนะคะว่าพัฒนาการทางด้านการเมืองของเราเองเนี่ยถ้าเป็นไปในทางที่ดูแย่ลงเนี่ยจะกดดันภาพโดยรวมตรงนี้ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากอยู่แล้วนะคะถ้า sentiment ภายในยังไม่เอื้ออีกด้วยเนี่ยก็จะมีผลกระทบทางนักท่องเที่ยวภายในแล้วก็นักท่องเที่ยวภายนอกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองค่อนข้าง negative สำหรับตัว เอ โอ ที นะคะในขณะที่ตัวแนวโน้มของ ผลประกอบการเนี่ยน่าจะยังคงมีการขาดทุนต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเราอิงทางด้าน short มากกว่าสำหรับ เอ โอ ที นะคะส่วน ซี พี เอฟ นะคะราคาลงมาเยอะมากแล้วนะคะเรามองว่าค่อนข้างน่าสนใจราคาเนี่ยด้านราคาเนี่ย downside ค่อนข้างต่ำถ้ามองในแง่ของ earnings เองจริงๆแล้วถึงแม้ว่าราคาหมูจะมีการอ่อนตัวลงบ้างนะคะแต่ว่าเราคาดการณ์ว่าตัวกำไรในไตรมาสที่สามเนี่ยยังคงได้มีการเติบโตในระดับสูงอยู่นะคะราคาลงมาเริ่มจุดเป็นจุดที่น่าสนใจ downside ต่ำนะคะเราก็แนะนำตัว ซี พี เอฟ เข้ามานะคะ ส่วนพอร์ตโมเดลเราถือหนึ่งตัวก็คือตัว ที ยู นะคะ Technical Pick ของเราวันนี้สามตัวนะคะเป็น เอ เอช นะคะ B กลิม แล้วก็ตัว ซี เค พี ค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการคาดการณ์งบไตรมาสสามนะคะของ CENTEL นะคะทางฝ่ายคาดไตรมาสสาม CENTEL จะขาดทุนนะคะอยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าล้านบาทนะคะแต่ว่าลดลงจากไตรมาสสองนะคะซึ่งขาดทุนสุทธิที่สี่ร้อยหกสิบห้าล้านบาทนะคะหลักๆก็มาจากการกลับมาเปิดโรงแรมในไทยสิบเอ็ดแห่งนะคะจากทั้งหมดสิบแปดแห่งนะคะแล้วก็ผลบวกจากมาตรการท่องเที่ยวนะคะก็คือตัวโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะซึ่งในสามเดือนที่ผ่านมานะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับ CENTEL กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะส่งผลให้ตัว occupancy rate นะคะขยับขึ้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ RevPAR ติดลบลดลงนะคะที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจากโรงแรมในกรุงเทพนะคะแล้วก็พัทยาและหัวหินที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าสามารถเดินทางโดยรถยนต์ได้ง่ายนะคะในขณะที่ตัวโรงแรมในมาลดีฟนะคะยังปิดให้บริการนะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็มาจากธุรกิจอาหารที่ฟื้นตัวเร็วนะคะตัว Same Store Sale ติดลบลดลงจากไตรมาสสองที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาลดลงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากว่า สาขาในห้างเปิดให้บริการนะคะเต็มที่นะคะแล้วก็นั่งทานอาหาร ในร้านได้นะคะแล้วก็ Delivery ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะสำหรับแนวโน้มไตรมาสสี่นะคะมองยังฟื้นตัว Q on Q นะคะจากธุรกิจอาหารที่ปรับตัวดีต่อเนื่องนะคะโดยคาด CENTEL จะได้ประโยชน์จากมาตรการช็อปดีมีคืนนะคะแล้วก็การกลับมาทยอยเปิดโรงแรมครบนะคะทั้งในไทยแล้วก็มาลดีฟนะคะคาดในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวานะคะรวมถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ขยายระยะเวลานะคะแต่ว่า year on year อาจจะต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะจากต่างชาติที่เข้ามาได้ช้ากว่าคาดแล้วก็ถูกจำกัดกลุ่มนะคะในเรื่องของการเข้ามานะคะทั้งนี้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการทั้งปีลงนะคะคาดขาดทุนสุทธิที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะคะจากกำไรปีหกสองที่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทนะคะหากว่าราคาปัจจุบันปรับตัวลงนะคะทางฝ่ายยังแนะนำซื้อค่ะ
ต่อที่ เค เค พี นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาสสามนะครับมีกำไรออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ ต่ำกว่าคาดนะครับจากตั้งสำรองสูงกว่าคาดนะครับโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับลดลง สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากมีกำไรจากเงินลงทุนลดต่ำลงนะครับและมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นมาก แต่เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับเนื่องจากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลงและมีรายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าจะมีการตั้งสำรองจะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนก็ตามนะครับ สินเชื่อสุทธินะครับในไตรมาสสามนะครับเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับและ เอ็น พี แอล นะครับลดลงเหลือ สองจุดเก้า จาก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนแต่ระดับ เอ็น พี แอล ยังไม่สะท้อนความเป็นจริงนะครับเนื่องจากมีลูกค้าบางส่วนที่อยู่ระหว่างโครงการพักชำระหนี้ ทาง เค เค พี นะครับจึงได้มีการตั้งสำรองพิเศษในไตรมาสนี้นะครับนอกเหนือจากการตั้งสำรองปกติเพิ่มนะครับ ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรปี หกสาม ของ เค เค พี นะครับลงเหลือ ห้าพันห้าร้อย ล้านนะครับลดลง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากการตั้งสำรองที่สูงกว่าคาดนะครับและปรับราคาพื้นฐานลงมาเป็น สี่สิบบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับยังมีส่วนต่างอยู่พอสมควรนะครับคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ เค เค พี แอล เอช เอฟ จี นะครับรายงานกำไรไตรมาสสามนะครับที่ห้าร้อยยี่สิบสามล้านนะครับต่ำกว่าคาดนะครับจากรายได้ดอกเบี้ยต่ำกว่าคาดและตั้งสำรองสูงกว่าที่คาดไว้นะครับโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับลดลง สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือลูกค้า และมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นแต่เพิ่มขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับเนื่องจากรายได้ค่าธรรมเนียมและกำไรจากการลงทุนเพิ่มขึ้น สินเชื่อสุทธิในไตรมาสนี้นะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับโดยมาจากทุกประเภทสินเชื่อนะครับ และ แอล เอช เอฟ จี นะครับสามารถลดระดับ เอ็น พี แอล ลงได้เหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน และการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้นะครับทำให้ระดับสำรองต่อ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับลดประมาณการกำไรปี หกสาม ลงนะครับเหลือ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับลดลง ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year จากการตั้งสำรองที่สูงกว่าคาดนะครับและปรับราคาพื้นฐานลงมาเป็น แปดสิบแปด สตางค์นะครับ มีส่วนต่างน้อยลงนะครับจึงปรับคำแนะนำลงมาเป็นทยอยซื้อนะครับจากเดิมที่แนะนำซื้อนะครับสำหรับ แอล เอช เอฟ จี
ครับต่อในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็ราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็ยังคงผันผวนในกรอบกว้างนะครับโดยปัจจัยเดิมๆยังคงอยู่นะฮะเอ่อเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวทำจุดสูงสุดแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็เผชิญแรงขายกลับลงมานะครับกลับมาที่แนวรับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อแล้วก็ยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้นะครับซึ่งตัวปัจจัยที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนต่อต่อทองคำก็ยังเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเอ่อถ้าได้สังเกตกันเนี่ยคือผู้ติดเชื้อในอินเดียนะครับก็ใกล้เข้ามาที่จะเข้ากับทางของสหรัฐแล้วนะฮะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ยังน่ากังวลจำนวนผู้แพร่ระบาดรายวันก็ยังคงแตะประมาณ สี่แสน รายต่อต่อวันนะครับก็ยังถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็ในส่วนของล่าสุดครับเธอทางรองประธานเฟดก็ส่งสัญญาณในส่วนของเอ่อน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ได้ใกล้ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอ่อจนกว่าจะเกิดจนกว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยจะเข้าสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายนะฮะซึ่งก็เป็นปัจจัยนึงที่กดดันตัวดอลลาร์สหรัฐอยู่นะครับ เอ่อส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นสหรัฐเนี่ยก็วันนี้ก็ต้องติดตามต่อครับทางด้านฝั่งของประธาน สภาผู้แทนสหรัฐเนี่ยแล้วก็ส่วนของรัฐมนตรีคลังก็ยังคงเดินหน้าเจรจากันต่อในคืนนี้นะครับซึ่งล่าสุดก็มี deadline มาแล้วภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คืนนี้อาจจะเห็นผลสรุปนะครับ ในส่วนของทางด้าน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนี้ก็ยังคงมีการซื้อสะสมเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีนัยสำคัญใดๆนะครับประมาณ ศูนย์จุดสองเก้า ตันฉะนั้นในแนวโน้มของทองคำวันนี้นะครับทางฝ่ายก็ยังคงมองว่าทองคำน่าจะคงผันผวนในกรอบกว้างในกรอบเดิมอยู่นะฮะซึ่งก็ยังคงจะสามารถยืนเหนือตัว หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญขึ้นไปต่อได้เพราะปัจจัยบวกโดยรวมก็ยังคงอยู่ต่อทองคำนะครับโดยกรอบวันนี้ของทองคำเราแนะนำเป็น trading นะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสองศูนย์ของตัว จี โอ แซด สองสิบ นะครับตัว spread ระหว่างตัว spot กับตัวฟิวเจอร์ก็ยังคงแกว่งตัวระหว่าง ห้าถึงเจ็ด เหรียญอยู่นะครับผม ส่วนคืนนี้ก็ติดตามตัวเลขในส่วนของตัวใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับเดือนกันยายนที่มีโอกาสจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเล็กน้อยนะฮะ สำหรับมุมมองตลาดก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ